ฮะ
ประกาศประกาศ
อะไรวะ
ใครที่ยังไม่ส่งงานค้างภายในพรุ่งนี้โดนนะจ๊ะ
อ่ะ เออจานครับเออที่ประกาศเมื่อกี้ผมค้างงานอะไรบ้างเหรอครับ
โอเคเดี๋ยวครูดูใบรายชื่อให้ อุ้ย อ๋อครูลืมใบรายชื่อ
อ่ะ เอาไงดีเนี่ย
เอาไงดีวะ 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 สวยแล้ว
เฮ้ย นี่คือปัญหาที่พบได้ทั่วไป แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยนี่
เอ๊ะ
เพียงแค่คุณใช้คำสั่งนี้ คุณก็จะสามารถดูงานที่คุณค้างได้
งั้น ไปปัดงานแล้ว
ถ้าคุณใช้คำสั่งนี้ คุณก็จะสามารถดูงานที่คุณต้องส่งในภายภาคหน้าได้ และถ้ามีปัญหาแล้วก็ เราก็สามารถใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อครู และก็เมนูนี้เป็นเมนูเพื่อติดต่อแอดมินของเรา และสุดท้าย เมนูนี้เพื่อดู Excel ที่มีรายชื่อของนักเรียน รวมถึงงานค้างและงานที่ต้องส่งด้วย เท่านี้คุณก็สามารถดูงานค้างและงานที่คุณต้องส่งได้ Student Aid บอทไลน์ที่ทำให้คุณดูได้ทั้งงานค้างและงานที่ต้องส่ง สามารถแอดบอทนี้ไปใช้ได้ง่ายๆตามนี้เลย